บริษัท Calling ดีๆ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องผูกลวดนะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้จะเอาไปใช้ในงานที่จะต้องผูกเหล็กนะครับ เราก็คือเราจะใช้ลวดนะครับ ลวดมีขนาด ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ เรามาดูขั้นตอนการใส่ลวดกันนะครับ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนจะใช้งานได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ตัวเครื่องเองสามารถปรับรอบของลวดได้นะครับ ว่าจะให้ลวดพันได้กี่รอบแน่นหนาขนาดไหนปรับได้นะครับ หลังจากที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดหนึ่งครั้งให้ตัดลวดออกนะครับ ตัดลวดนำนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ในชุดจะมีแถมลวดให้สี่ม้วนนะครับ ม้วนละหนึ่งร้อยเมตรนะครับ และแบตเตอรี่สองก้อนนะครับ ขนาดแบตเตอรี่ที่แถมให้เป็นแบตริเทียมไอออนนะครับ ขนาด สี่จุดศูนย์ มิลลิแอมป์ให้สองก้อนนะครับ แน่นอนครับ เครื่องตัวนี้ช่วยประหยัดเวลาในการผูกเหล็กนะครับ และก็ช่วยลดแรงงานด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้แรงงานเยอะนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ